จากโครงสร้างแอนิเมชันที่ครูอาร์มพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ เรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าอวัยวะและโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของคนมีกี่ส่วนนะครับ และมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากโครงสร้างในระบบทางเดินหายใจของมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรกเราเรียกว่าส่วนนำอากาศ ครูอาร์มเขียนอีกหนึ่งรอบนะครับ เราเรียกว่าส่วนนำอากาศ ส่วนนี้จะไม่ใช่จะเป็นส่วนที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส และส่วนที่สองเราเรียกว่าส่วนที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สครับ เรามาดูที่ส่วนแรกครับ ส่วนนำอากาศหรือ conducting zone ส่วนนำอากาศเป็นทางเป็นการลำเลียงนะครับ เข้าออกของอากาศจากภายนอกเข้ามาข้างใน แล้วก็มีการขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากข้างในออกไปข้างนอกนะครับ จะอาศัยส่วนนำอากาศ ความสำคัญของส่วนนี้นะครับ ที่นักเรียนต้องจำก็คือส่วนนี้จะไม่มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส เหตุผลที่มันไม่มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส นั่นก็คือโครงสร้างเหล่านี้เป็นโครงสร้างที่มีผนังหนานะครับ แก๊สมันแลกเปลี่ยนมันเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้นั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง ส่วนแรกครับ ส่วนที่นำอากาศส่วนแรกเราเรียกว่ารูจมูก รูจมูกนะครับ รูจมูกมีสองรูนะครับ มีสองรูมีเอ่อมีกล้ามเนื้อที่กั้นระหว่างรูทั้งสองข้างนะ รูจมูกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า nostril nostril หรือรูจมูก ถัดจากรูจมูกก็จะเข้าไปภายในครับ เราเรียกว่าโพรงจมูกครับ โพรงจมูกเราเรียกว่า nasal cavity คำว่า cavity เนี่ยมันแปลว่าโพรงนะครับ โพรงหรือช่อง nasal ก็จมูกนะ ก็เลยรวมกันเป็นโพรงจมูกนั่นเองนะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือคอหอย คอหอยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pharynx นะครับ ถัดจากคอหอยจะไปโครงสร้างที่มีชื่อว่ากล่องเสียง กล่องเสียงภาษาอังกฤษเราเรียกว่า larynx ลาลิงกล่องเสียงนะครับ ในกล่องเสียงก็จะมีเส้นเสียงอยู่นะที่เป็นแหล่งที่ทำสั่นทำให้เกิดเสียงเกิดขึ้น ถัดจากกล่องเสียงจะไปยังบริเวณที่เราเรียกว่าท่อลมนะท่อลมหรือเทรเคีย เทรเคียท่อลม ถัดจากท่อลมจะมีการแตกแขนงออกทางไปทางปอดซ้ายกับปอดขวานะครับ ตรงบริเวณขั้วปอด ก็ท่อลมก็จะแตกแขนงออกมาเราเรียกว่าหลอดลมครับ หลอดลมหรือบรอนคาย หลอดลม ถัดจากหลอดลมนะครับ ก็จะไปยังหลอดลมฝอย ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า bronchiole bronchiole นะครับ หลอดลมฝอย เรียงลำดับตามนี้นะครับ ก็คือรูจมูก โพรงจมูก คอหอย กล่องเสียง ท่อลม หลอดลม หลอดลมฝอย ความเพิ่มเติมความรู้นิดนึงเรื่องเกี่ยวกับขนาดของอนุภาคที่มันสามารถเข้าร่างกายเราได้นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาด สองจุดห้า ไมครอนนะครับ พวกสารที่มีขนาด อืม หนึ่งถึงห้า ไมครอนนะครับ จะเข้าไปได้ลึกจนถึงบริเวณหลอดลมฝอย ถ้ามีขนาดใหญ่กว่านี้ก็คือจะถูกกรองด้วยขนจมูกนะครับ ถูกกรองโดยซีเลียนะครับ การจับเมือก เมือกจะจับได้นะครับ ตรงบริเวณตรงโพรงจมูกตรงนี้ ในขณะที่อนุภาคเล็กๆนะครับ อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไวรัสเนี่ยจะเคลื่อนที่เข้ามาถึงบริเวณหลอดลมฝอยนะ อาจจะอุดตันตรงบริเวณหลอดลมฝอย หรือเคลื่อนที่ต่อไปยังถุงลมนะครับ ไปยังถุงลม ไวรัสโคโรนาไวรัสอย่างเงี้ยนะครับ มีขนาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน มีขนาดเล็กมาก มันก็จะเคลื่อนที่ไปยังถุงลมได้นะครับ แล้วก็บางทีอาจจะเข้าผ่านระบบหมุนเวียนเลือดต่อได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กมากๆเอาล่ะ เดี๋ยวเราลงดีเทลของแต่ละโครงสร้างกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ขอเริ่มที่รูจมูกกับโพรงจมูกก่อน รูจมูกนะครับ เราเรียกว่า nostril nostril รูจมูกนะครับ และ nasal cavity nasal cavity ก็คือโพรงจมูกนะครับ nostril and nasal cavity หน้าที่ของมัน นะครับก็คืออย่างแรกเลยรูจมูกเป็น ทางเข้าออกของแก๊ส อืม อย่างที่สองครับรูจมูกกับโพรงจมูกมีหน้าที่ในการ ปรับสภาพของอากาศที่เข้ามา ให้เหมาะสม ซึ่งคำว่าอากาศที่เหมาะสมนั่นหมายถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมความชื้นที่เหมาะสมนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือพยายามที่จะปรับสภาพอากาศสมมุติว่านักเรียนอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาร่างกายนักเรียนจะปรับอากาศที่เข้ามาภายในโพรงจมูกเนี่ยให้มีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาก็คือเท่า เกือบๆเท่ากับอุณหภูมิร่างกายนะครับอย่างที่สองความชื้นอากาศข้างนอกอาจจะมีอากาศแห้งนะครับความชื้นสัมผัส สามสิบถึงสี่สิบ ในขณะที่ความชื้นภายในร่างกายเราเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีความชื้นมากเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการปรับความชื้นนะครับให้เหมาะสมกับปอดถ้าอากาศแห้งเข้าไปในปอดโดยตรงเนี่ยก็จะเกิดอันตรายต่อปอดนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ในการ ทำให้อุณหภูมิ ของอากาศสูงขึ้น การทำที่ทำให้สูงขึ้นได้เนื่องจากว่าอากาศจะสัมผัสกับพื้นผิวของโพรงจมูกครับ ซึ่งบริเวณพื้นผิวของโพรงจมูกข้างในนี้นะครับก็จะมีหลอดเลือด นะมีหลอดเลือดที่นำเลือดมาเลี้ยงนะครับก็จะเป็นการปรับอากาศ ซึ่งหลอดเลือดนี้เป็นมีผนังบางมากถ้าอยู่ในที่ที่มีความร้อนหรือว่ามีความเครียดความกดดันสูงหลอดเลือดเหล่านี้อาจจะแตกได้นะครับเกิดเป็นเลือดกำเดานั่นเองนะครับที่ออกไหลออกมาทางจมูก ต่อไปหน้าที่ที่สำคัญเลยก็คือ มีหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองครับ อ่ะมีอะไรบ้างเริ่มจากขนจมูกก่อนเลยนะครับมีขน นะมีขนจมูก คอยดักจับสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่กันแมลงบินเข้านะครับกันฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ นอกจากขนจมูกแล้วยังมีเมือกครับ เมือกหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mucus นะมีเมือกนะครับก็ทำให้ฝุ่นที่มาเนี่ยมาเกาะจับนะครับแล้วก็อาจจะเกิดการแข็งตัวแห้งไปเกิดเป็นขี้มูกด้วยนะครับ ขนจมูกเมือกและอีกอันหนึ่งครับมีขนาดเล็กมากๆเราเรียกว่าซีเลีย ซีเลียคอยพัดโบกนะครับนำของสิ่งแปลกปลอมต่างๆเคลื่อนที่นะครับถ้าเราไม่จามไม่ไอมันออกมามันจะถูกเคลื่อนที่เข้าไปภายในลำคอแล้วก็ถูกกลืนลงไปนะครับแล้วก็ถูกกำจัดออกด้วยกรดในกระเพาะอาหาร ขนจมูกเมือกแล้วก็ซีเลียนะครับทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองแล้วก็สิ่งแปลกปลอมต่างๆ จากโครงสร้างของโพรงจมูกนะครับหรือ nasal cavity ที่เข้ามานะครับอากาศจะแทรกเข้ามาเพื่อปรับอุณหภูมิและความชื้น หลังจากนั้นนะครับมันจะเคลื่อนที่มาที่ส่วนถัดมานั่นก็คือส่วนของคอหอย เมื่อกี้เราพูดกันแล้วเนาะว่าส่วนของคอหอยเนี่ยเป็นส่วนที่เชื่อม กับหลายๆหลายๆช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือช่องทางที่มาจากจมูก ช่องทางที่สองก็คือมาจากปากทำให้เราสามารถหายใจทางปากได้ช่องทางที่สามนะครับก็คือมาทางหูนะจะมีช่องเล็กๆนะครับเชื่อมจากทางทางหูเข้ามาเราเรียกว่าท่อยูสเตเชียนนะเอาไว้ปรับความดัน ต่อมานะครับก็จะมีอีกสองช่องนั่นก็คือช่องหลอดอาหาร นะครับแล้วก็ช่องของหลอดลม นะเพราะฉะนั้นบริเวณคอหอยตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นทางเชื่อมทางเดินของอากาศแล้วก็ทางเดินของอาหารนะครับ มาเขียนสรุปอีกทีหนึ่ง คอหอยนะครับหรือว่าฟาลิง ฟาลิงนะครับหรือคอหอย เป็นทางเชื่อมระหว่าง จมูก ปาก หู หลอดอาหาร และท่อลม นะครับเชื่อมหมดเลย มันจึงเป็นทางผ่านของอากาศและก็อาหารครับ ส่วนถัดมานะครับถัดจากคอหอยก็คือจะเป็นส่วนของลาลิง ขอโทษทีครับ L A R Y N X อ่า larynx นะครับ larynx หรือกล่องเสียง ส่วนของกล่องเสียงอยู่ตรงไหนเอ่ย ส่วนของกล่องเสียงจะเข้ามานะครับ อยู่ตรงบริเวณส่วนนี้ นะครับ บริเวณส่วนนี้นะ ก่อนที่จะเข้ามายังกล่องเสียงได้ นักเรียนจะเห็นโครงสร้างนี้ เราเรียกว่าฝาปิดกล่องเสียงหรือ epiglottis นะครับ ฝาปิดกล่องเสียง นะ มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่ในการเคลื่อนที่ขึ้นลง นะ ขึ้นลง ในภาวะปกติมันจะเปิดเพื่อให้เราหายใจ เอาอากาศเข้าไปใน ในท่อลมได้ แต่เมื่อเรากลืนน้ำลายหรือกลืนอาหาร ฝาปิดกล่องเสียงนี้นะครับ อันนี้จะเคลื่อนที่ลงมาปิดณตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้อาหารที่เรากลืนหรือน้ำลายที่เรากลืนเคลื่อนที่ลงไปยังหลอดอาหารได้ นะครับ หาก มันมีกรณีบอกห้ามพูดไปกินข้าวไปนะครับ เพราะอะไรเอ่ย ห้ามคุยไปกินข้าวไป เพราะว่าขณะที่เราพูด นะครับ เราก็ต้องอาศัยลมที่ออกมาจากหลอดลมถูกไหมครับ ถ้าหลอดลมเปิดอยู่ เรากินข้าวอาหารเข้ามา อาหารก็ดันลงไปที่หลอดลม ส่งผลให้เกิดอาการสำลักได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่าพูดไปกินข้าวไปนะ นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ เอาล่ะ กล่องเสียงนะครับ ส่วนแรกที่เราจะเจอในกล่องเสียงก็คือฝาปิดกล่องเสียง ฝาปิดกล่องเสียงนะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า epiglottis epiglottis หรือฝาปิดกล่องเสียงนะครับ มีหน้าที่ในการปิดไม่ให้อาหารหลุดเข้าหลอดลม เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถกลืนอาหารพร้อมกับการหายใจได้นะ เพราะว่าฝาปิดกล่องเสียงมันเลือกช่องทางในการเปิดปิดนะครับ ส่วนต่อมาครับ ถัดจากฝาปิดกล่องเสียงนั่นก็คือเส้นเสียง นะเส้นเสียงภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า vocal cord นะเส้นเสียงหรือ vocal cord มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่ในการสร้างเสียงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปนะเป็นคลิป ให้เห็นเส้นเสียงชัดเจนเลยเป็นเสียงจริงๆเลย แล้วก็เวลามันสั่นนะครับ เมื่อเกิดเพื่อมันสร้างเสียงเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดู นะเส้นเสียงทำหน้าที่ในการสร้างเสียงครับ มีลักษณะเป็นเส้นสองเส้นนะครับ ประกบกันนะพอลมเคลื่อนที่ผ่านอากาศเคลื่อนที่ผ่านมันจะเกิดการสั่น เมื่อมันสั่นแล้วมันก็จะทำให้เกิดเสียงนะครับ ถัดจากกล่องเสียงนะครับ ก็จะลงมาที่ส่วนที่เป็น ท่อลมนะครับ ส่วนนี้ นะท่อลมมีกระดูกอ่อนคอยค้ำจุนไม่ให้มันแฟบนั่นเองนะครับ เราเรียกมันว่าเทรเคีย หรือท่อลม ท่อลม นะครับ หน้าที่ของมันก็คือ คอยลำเลียง นำลำเลียงลำเลียงแก๊สนะครับไปยังปอด โดยโครงสร้างของมันเนี่ยจะมีกระดูกอ่อน นะมีกระดูกอ่อนรูปตัว ซี หนังสือบางเล่มเราจะใช้คำว่ากระดูกรูปเกือกม้านะครับ รูปตัว ซี หรือ รูปเกือกม้า ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นรูปตัว ซี รูปเกือกม้า ถ้าจากภาพที่ให้ดูก็คือว่าที่มันเป็นรูปตัว ซี เนื่องจากว่ามันประกบกับหลอดอาหารนะครับ เวลากลืนอาหารมันจะได้ยืดหดยื่นขยายได้นั่นเอง และหน้าที่สำคัญของมันก็คือเพื่อไม่ให้หลอดลมมันแฟบนะครับ ไม่ให้ท่อลมแฟบ และยืดขยายได้เวลากลืนอาหาร ถัดจากท่อลมครับ ก็จะไปยังส่วนแยกนะครับ ไปยังหลอดลมที่อยู่ทางสองข้างของปอด นะ เราเรียกว่า บอนคาย นะบอนคายหรือหลอดลม มีขนาดเล็กกว่าท่อลมลงมานะครับ แต่แขนงออกไปทางปอดซ้ายกับปอดขวา ซึ่งหน้าที่ของหลอดลมก็คือนำอากาศเหมือนเดิม นะครับ นำอากาศไปยังปอดทั้งสองข้าง ซึ่งจะแยกกันตรงบริเวณขั้วปอดและมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก่อนที่จะไปยังโครงสร้างแลกเปลี่ยนแก๊สเราเรียกว่า บรอนคิโอ บรอนคิโอ หรือหลอดลมฝอยครับ หลอดลมฝอย โครงสร้างของหลอดลมกับหลอดหลอดลมฝอย ความแตกต่างของมันอยู่ที่หลอดลมเนี่ยยังมีกระดูกอ่อนอยู่ ในขณะที่หลอดลมฝอยเนี่ยจะไม่มีกระดูกอ่อนแล้วนะครับ โครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ หลอดลมฝอยเนี่ยจะไม่มีกระดูกอ่อนแล้ว นะจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบๆ เอาละครับ นี่ก็คือเป็นภาพรวมของส่วนที่ใช้ในการลำเลียงอากาศนะครับ เริ่มจากรูจมูก โพรงจมูก ไปยังคอหอยกล่องเสียง ท่อลม หลอดลม แล้วก็หลอดลมฝอยนะครับ